ระบบเผาผลาญพังเรามีทั้งหมด หก ข้อนะคะที่เราสมควรที่ว่าจะปฏิบัตินะคะ ข้อที่ หนึ่ง คือการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ การสร้างกล้ามเนื้อคือการ weight training การ weight ทำให้เรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองคือการที่ว่าเราต้องทานโปรตีนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อให้โปรตีนได้เยอะๆ ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย โปรตีนที่ได้ก็มีไก่ ไข่ ปลา อันนี้จะเป็นโปรตีนที่ว่าเราสมควรทานเข้าไป ข้อที่สามให้ลดแป้งนะคะ แป้งคือแป้งที่ขัดขาวนะคะ อันนี้เราสมควรที่ว่าจะกินพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้อที่สี่คือการออกกำลังกายนะคะ สั้นๆนะคะ โดยการที่ว่าวิ่งหรือ เอ่อวิ่งสลับเดินนะคะ ข้อที่ห้าคือให้เราอ่ะได้ทานน้ำวันหนึ่ง สองถึงสาม ลิตรนะคะ ข้อที่หกคือต้องการให้นอนหลับพัก ใช้เวลาในการนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดหัวใจกดติดตามให้พี่น้อยด้วยนะคะ